ครับสวัสดีพี่ๆทุกคน มีการตรวจเยี่ยวตรวจฉี่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีการเรียกตรวจฉี่ตรงไหนเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ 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 ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ให้คนลงมามา
เจอไหมน้อง
มาเยี่ยวตรงนี้นะครับ
เจอไหม
นี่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 
เจอไหมครับ
มีคนลงมาเยี่ยวตรงนี้นะครับ มีคนลงมาเยี่ยวตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ
หาความจริงไงน้อง
นี่นะครับ เขาบอกว่าหาความจริงแล้วไอ้น้องไอ้น้องมา อะไรนะพี่
ว่าไงนะ
พี่
ว่าอะไร
พี่ว่าอะไร
ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณผมคุยกับน้องอะ
พี่ส่องหน้าทำไมครับ
อะไรอะคุณจะถ่ายอะไรอะ
พี่เป็นไรอะทำทำไมเขาเขาเขาไม่ปล่อยพี่ไปอะ
ไม่มีอะไรนี่คุณถามนี่คุณสอบถามดิ คุยได้ไหม น้องส่งภาษาอังกฤษให้เขาหน่อยดิ
ฮะพี่เป็นไร
ส่งภาษาอังกฤษหน่อยเอา
นี่ดูดูนะ ดูพฤติกรรมพฤติการนะครับเอาไฟ
พฤติกรรมว่า
ไฟไฟฉายส่องนะครับ
คุณมาสอบถามดิมาสอบถามครับ
ไฟฉายส่องหน้าครับ ดูครับ
น้องมาสอบถาม
ดูนะครับ
น้องมาสอบถามอยากรู้อะไรสอบถาม
พี่ พี่เป็นไรทำไมเขาไม่ไม่
เออสอบถามเลย
พี่ไม่มีมีบัตรเหรอ แล้วเขาไม่ปล่อยพี่ไปอ่ะ นี่นะครับ เมื่อกี้มันลงมาตรวจฉี่กันตรงนี้นะครับ ทำอะไรไม่เคยยอมรับความจริงครับ นี่พฤติกรรมพฤติการไฟฉายส่องครับ ดูนะ เมื่อกี้เรียกรถเต็มครับ เมื่อกี้ครับ พอลงมาสอบถามแล้วมีอาการครับผม
เออ จุดตรวจอะพี่ก็ต้องชะลอต้องสอบถามชะลอได้
พี่ทำไมไม่ไปอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เดียว
ฮะ
ผมถ่ายไม่ได้เลยพี่
เป็นไรนะ
ผมถ่ายไม่ได้พี่
ฮะ พูดไทยไม่ได้เลย
โอ้ไม่ครับพี่
แล้วพี่มากับใครเนี่ย หัว หัวหน้าพี่อะอยู่ในรถอ่ะ พี่เป็นไรไม่ไปกันนะ
ครับ
เป็นไรไม่ไปกันรออะไร
โดนพี่คนหนึ่งครับเขาเรียกไปไหนไม่รู้ครับ
เรียกไปไหน
ไม่ทราบครับ
แล้วเขาค้นรถแล้วมีการตรวจฉี่ไหมเมื่อกี้
ยังครับ
ยังไม่มีการตรวจฉี่
ครับแต่อีกคนหนึ่งไปไหนไม่รู้
แต่ว่าเขาไม่ปล่อยไป
ครับ
อ๋อ
คนขับรถไปไหนแล้วไม่รู้
คนขับรถไปไหน คน คนไทยไหมพี่อะ
ผมผมไทยครับมีบัตรไทยครับ
แล้ว คนขับรถนี่เป็นคนไทยไหม
เอ่อกะเหรี่ยงครับแต่มีบัตร
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงหมดเลย
ครับ
เป็นกะเหรี่ยงนะครับ คือ ตำรวจเรียกแล้ว ตำรวจไม่ปล่อยไปน่าจะไม่มีบัตรหรือยังไง อันนี้ผมก็ไม่แน่ ไม่แน่ใจนะครับ ตั้งเหมือนเดิมครับ นครปฐมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ดู เคยลงยังไงก็เหมือนเดิมครับ เป็นแบบนั้นเหมือนเดิม กล้องก็ไม่มี นี่ ประมาณนี้ แล้วตรวจฉี่กันเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้หายไปนานมากแล้วครับ นี้เพิ่งกลับมา แต่ดึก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 ๆเขาก็ น่าจะตั้งกันนะครับ นี่ครับ
อันนี้ ไม่ชอบด้วยระเบียบนะฮะป้ายนี้นะฮะซึ่งไม่ชอบด้วยระเบียบนะครับ บกพร่องหรือเปล่า
อืมครับ
ความบัตรอาฝากนะครับผู้ การจังหวัดนครปฐมนะครับ ผู้การจังหวัดนครปฐมนะครับ
ป้ายร้อยห้าสิบเมตรน่าจะมีอยู่นะครับ นู้นตั้งตรงนู้น นะครับ ป้ายร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แต่ มี มีป้ายร้อยห้าสิบเมตร แต่ ตั้งป้ายไม่ถึงร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ได้ประมาณ ประมาณ แปดสิบเมตรครับ เนี่ยป้ายอยู่อยู่ตรงนี้แหละ ตั้งไม่ถึงร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แต่ว่ามีป้ายร้อยห้าสิบเมตร แต่ ตั้งป้ายไม่ถึงร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับ นี่ป้ายร้อยห้าสิบเมตร นี่ครับ ตั้งแค่เนี้ย ดีไม่ดีไม่ถึงแปดสิบเมตรนะครับ ตั้งป้าย แล้วหลุดโค้งมาครับ ตรงนู้นเป็นโค้งครับ เนี่ย หลุดโค้งมาปุ๊บ เข้าด่านเลยครับ แต่ ใครที่ดูไลฟ์อันแรกก็น่าจะเข้าใจนะครับว่า พฤติกรรม เอ่อ ท่าทางตำรวจนะครับ เป็นยังไงนะครับผม เอ่อ นครปฐมครับพี่ ปากทางพระประโทนครับ นครปฐม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เรียกรถ เรียกรถตรวจเต็ม
มั่นใจว่า เอ่อไม่มั่นใจว่าอ่า อ่าเปิดหรือเปล่า อันนี้เราเราสันนิษฐานนะฮะไม่ไม่ไม่ได้อันนี้ท่านนะ เราสันนิษฐานว่าอาจจะไม่เปิดก็ได้อาจจะเปิดก็ได้
นี่นะครับ ผู้กองที่
ครับเข้าไปดู
ที่คุยกับผมเมื่อกี้นะครับ
ก็ โปร่งใสตรวจสอบได้
มันไม่ขึ้นเหรอพี่เนี่ยปลั๊กก็ไม่เสียบ
นะ
จะขึ้นได้ไงอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยดูดิ นี่นะครับ มีกล้องนะ
นะ
เนี่ย ปลั๊กไม่ได้เสียบเลยอ่ะ
เปิดไฟหรือว่าไฟฉายมาด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาฝากผู้การนะครับผู้การผู้บังคับการจังหวัดนครปฐมครับถ้าอยู่ในพื้นที่นะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมแล้วยังไม่นอนนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะนี่แหละฮะ
เนี่ยครับ
ยังไม่นอนนะครับผู้การครับเรียนเชิญนะครับเรียน ชี้แจงได้นะครับท่านผู้การครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ครับผู้กองครับ
โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับต้องทำงานนะครับต้องตรวจต้อง ลงไปศึกษา
ผมก็ไม่อยากอธิบายอะไรมากนะครับ ก็ดู ให้ภาพมันบรรยายก็แล้วกันครับผม นี่ครับ แต่ถามว่ามีกล้องกันไหม กล้อง body camera นะครับ อ่า มีนะครับ ติดเกือบทุกนายแหละครับ นี่ ดูๆแล้วก็ มีอยู่นะครับ กล้อง body camera นะครับ ตั้งจุดตรวจปราบปรามอาชญากรรม ผมว่าดีนะครับ แต่ ที่เรียกประชาชนลงมาตรวจฉี่เนี่ย ผมว่า มันไม่สมควรนะครับผม นะ เป็นตำรวจแล้วทำไม่ถูกระเบียบนะครับ แล้วพอเราลงมาสอบถามแล้วมีอาการนะครับผม นี่แหละ ตรงนี้แหละครับ ที่มันไม่สมควรมาทำต่อหน้ากล้องนะครับ ใครที่ดูไลฟ์แรกน่าจะรู้นะครับว่า เป็นยังไง แล้วเมื่อกี้มีตำรวจเอาไฟฉายมาส่องหน้าด้วยนะครับ นั่นแหละครับ พฤติกรรม พฤติการตำรวจ โปร่งใสแต่ไม่รู้จะตรวจสอบได้ไหมนะ นี่ครับรถคันนี้นะครับที่ขับเข้าออกด่านนะครับ เมื่อกี้คือก็เหมือนจะเอาผู้ต้องสงสัยนะครับ ไปส่งแล้วขับเข้ามาในด่านนะครับ เนี่ยครับ พอรับคนไปแล้วก็ออกไป นี่ นี่น่าจะเป็นสารวัตรนะครับ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นสารวัตรนะครับ เดินมา
ครับ
สวัสดีครับ
ประชาชนครับ
นี่ครับเป็นสารวัตร
อ่ะตรงนี้ก็ได้พี่
ประชาชนอ่าโอเคนะฮะอันนี้
ครับ
นี่ครับฟัง
เป็นด่านคำสั่งของผู้บังคับการ
ครับผม
สารวัตรอธิบายนะครับ
ใช่ครับขออนุญาตถูกต้องครับ
โอเคนะอันนี้ผมยินดีนะฮะ
ครับครับ
ที่ที่อ่ายินดีให้มีการป้องกันอาชญากรรม
อ่าอ่าครับครับ
ในพื้นที่ของนครปฐมเองผมก็คนนครปฐม
ครับ ครับ
นะฮะแต่นครปฐมเราเยอะ
อ๋อครับผมครับ
โยนเยอะนะฮะแต่ว่าอยากให้นครปฐมเราเนี่ยนะฮะอัปเดต
อ่าอ่าโอเคโอเคครับครับ
ทีนี้ท่านผิดระเบียบจากที่ผมดู
ครับอ่าเรื่องเรื่อง
กล้อง ชื่อผู้บังคับการเบอร์โทร
มีเนี่ยครับ
อ้าวท่านว่ามีใช่ไหมฮะ
ครับ มีเนี่ยครับ
อันนี้อ่าต่อหน้ากล้องนะครับท่าน
ครับ
เชิญครับ
มีมีป่ะ
เชิญครับ
มีไหมพี่
เชิญครับ
อ่าอ่า
ครับไม่ใช่ครับ
อ่าไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่ากันอ่าโอเคเดี๋ยวผมไปแก้ไขนะครับอ่าเดี๋ยว
ตามระเบียบโอเคโอเคอันนี้สารวัตรยอมรับ แก้ไขนะอาจารย์ยอมรับเนาะอาลูกผู้ชายตรงไปตรงมานะฮะ
อ่าอ่าครับ คือ คือ ผมก็ไม่แน่ใจตรงนั้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวผมไปแก้ไขให้นะครับ
อ่าโอเคครับอันนี้สารวัตร
ก็เบื้องต้นเนี่ยตรงเนี้ยผมก็คืออย่างที่ผมบอกครับคือขออนุญาตถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างนะครับก็
อืม อืม อืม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 
อ่าทางเนี้ยทางผู้บัญชาทุกอย่างก็รับรู้หมดนะครับ
อืม ครับ
มีกล้อง ซี ที วี ทุกคนก็มีกล้องอะไรทุกอย่างหมดครบนะครับโอเค
อ่าอ่าก็ดีครับ อ้าวทีนี้อ่าชื่อผู้บังคับการไม่มีเบอร์โทรผู้บังคับการไม่มีนะฮะต้องจะเป็นเป็นเบอร์โทรเอ่อเอ่อมือถือ
ครับ ครับ ครับครับอ่าอ่า
ทีนี้กล้องนะครับท่านจะว่าไงครับกล้องครับ
ก็มีนะครับ
อ่ะไปดูกับผมไหมครับ
ครับ ฮะ
ไปดูกับผมไหม
อืมดูทำไมครับ
อ่ะไปดูกับผมไหม
ก็ก็มีครับผม
อ่ะไปดูกับผมไหมไปดูกับผู้สื่อข่าวไหม
คืออย่างนี้พี่
อ่ะโอเคท่านยอมรับไหมท่านยอมรับไหม
อ่าผม ผมก็ว่ามันมีนะพี่ก็คือทำงานอะไรตลอดนะครับพี่ก็ตรงนี้ก็คือผมก็ควบคุมมาตลอดนะครับแต่เมื่อกี้นี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ผมก็มารอบนึงแล้ว
โอเค อ่ะ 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 โอเค ครับ ครับ
อ่าผมก็อยู่นี่แหละแต่ผมปวดท้องเข้าห้องน้ำอ่าแล้วก็รีบมาเนี่ยครับอ่าครับครับพี่
อ่า โอเคครับดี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 ครับอันนี้
โอเค
อ่ากล้องท่านไม่สามารถที่จะอ่านี่ได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ครับได้หมดครับ
ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้นะฮะ
ได้ครับได้
ตอนนี้ท่านก็มาเปิดไหมกล้องครับ
ครับ
กล้องตอนนี้เปิดไหมครับ
เปิดครับ
อ่าท่านว่าเปิดใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยสองสามหมื่นนายเนี่ยเข้าไปสองสามหมื่นคนเข้าไปดูแล้วไม่ใช่อันนี้เข้าเข้าไปดูมาแล้วว่า
ครับ อ่าไม่เป็นไรครับตรงนั้นไม่เป็นไรครับ อ่าอ่า เอางี้แล้วกันพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตผมให้พี่ถ่ายตรงนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานนะครับในส่วนของน้ำ
อ่า อ่าได้ ได้ครับ ไม่เป็นไรครับอันไหนปิดบังก็ปิดบังไปไม่เป็นปัญหาครับ
อ่าไม่ได้ปิดบังครับพี่ก็คือผม
สื่อจะไม่ขอละเมิดตรงนั้นอยู่แล้ว
อ่าอ่าเอางี้อ่าได้เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าทำงานนะครับเพราะว่าตรงนี้จะมีระยะเวลาที่ผมขออนุญาตอยู่เดี๋ยวถ้ามันหมดเวลาก็เดี๋ยวนั่นนะครับ
นะฮะ อ่า ครับ ครับ อ่า อ่าขอขอ มีเบอร์ผู้บังคับการไหมครับ
ครับ
มีเบอร์ผู้บังคับการไหมครับขอมาหน่อยครับได้ไหมครับขอได้ไหมครับ
มีครับมี ครับ ได้ครับ search เน็ตได้เลยครับไม่เป็นไรโทรได้เลยครับ
โอเค อ่ามาครับ
โทรโทรได้เลยครับ
อ่าเลยครับศูนย์
ครับไอ้นะครับ
เบอร์โทรผู้บังคับการครับ
ก็ เอางี้ดีกว่าพี่ search เน็ตดีกว่านะครับ search เน็ตเลยนะครับ
เน็ต ไม่มีนะพี่ในเน็ตอะ
อ่ะโอเคพี่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
แล้วแล้วพี่ผมขอสอบถามหน่อย
เชิญครับ อืม
ครับครับ
ว่าแล้วมีการตรวจฉี่กันเนี่ย
อ่า
อ๋อไม่มีครับ
พี่ว่าไงไม่มี
คือคือตรงนี้เราเราไม่ให้ตรวจครับเพราะว่า
อ่ามีมีกล้องจับภาพได้ไหม
จับได้ครับ
เราถ้าจะให้ตรวจเราก็เดี๋ยวเราไปให้
จับภาพได้นะ อืม
ถ้าเราต้องสงสัย
แน่ใจนะพี่ว่าไม่มีการตรวจฉี่
ครับ
อืม
ถ้าเราต้องสงสัยนะครับก็เดี๋ยวเราก็
แน่ใจนะครับ
อืม
จะไปพาไปโรงพักครับ
อื
อ่า
ไปทำการตรวจที่โรงพักครับผม
ม
อ่าอ่าการตรวจตรงนี้
โอเค
ขั้นตอนการตรวจท่านสามารถอธิบายได้ไหมครับว่าการตรวจทำอย่างไรบ้างครับ
การตรวจ
การตรวจปัสสาวะครับ
การที่เรียกประชาชนลงมาจากรถแล้วเรียก
ท่านเลือกเทสท่านเลือกเทส
คือตรงนี้มันก็มันมันก็เป็นขั้นตอนของของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เขาไปตรวจปัสสาวะเนี่ยพี่
แต่เราผมก็คือถ้าผมต้องสงสัยผมก็จะเชิญทางผู้ต้องสงสัยเนี่ยไปที่โรงพักนะครับ
อืม อืม อ่า
อ่า มันจะมีกรณีเช่น
เป็นตรวจที่โรงพักรถตรวจที่นี่
จอดรถ
อืม
อ่าจอดรถอย่างเงี้ย
อืม
อ่า ไม่เข้ามาด่านเงี้ย อ่าก็จะมีช่วงเนี้ยเราก็จะเออพาไปโรงพักครับ
อืม อืม
แต่ถ้าปกติแล้วเราก็จะไม่ให้ตรวจครับผม
อืม ตอนผ่านโรงพักควบคุมตัวประชาชนได้ทำอ่าตามระเบียบไหมครับ
อ๋อไม่มีการล็อกกุญแจมือครับ ก็คือขอความร่วมมือครับ
ไม่ไม่ ล็อกตั้งแต่ต้นเนี่ยต้องทำเป็นตามพรบอุ้มหาย
ครับถ่ายหมดครับ ก็ถึงบอกทุกคนมีกล้องพร้อมครับ
อ่านะฮะ
อ่าครับ ผม
เห็นไหมครับของสารวัตรจะมีไฟนะฮะ
โอเคครับ ครับ
ไฟไฟสารวัตรเปิดไหมครับกล้องครับเปิดไหมครับตอนนี้เปิดไหมครับ
คือในเรื่องของกล้องนะครับ ผมก็ต้องเรียนว่ามันอ่าเป็นระยะเวลานะครับมันจะมีช่วงเวลาเวลาผมต้องบริหารกล้อง
อืม อืม อืม
ถ้าทุกคนเปิดกล้องพร้อมกันนะครับ
อืม อืม
ถ้าทุกคนเปิดกล้องพร้อมกันแบตหมด
อืม
มันก็จะเสียหายเสียความอ่าเสียต่อประชาชนครับ
อืม อ๋อ
อย่างของผมนี่จะเปิดก็ต่อเมื่ออ่ามีสถานการณ์ต่างๆนะครับ
อืม
ก็คืออย่างน้อยอย่างน้อยถ้ามันหมดก็มีกล้องผมอยู่นะครับ
อืม อืม
แต่จะมีกล้องมีไฟครับเต็มครับ
ผมผมขอแย้งนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
คือตามระเบียบแล้วตามระเบียบแล้วมัน
มีเต็มหมดนะครับ
ไม่ใช่อย่างนี้นะครับท่าน
ก็ว่าผมเป็นผู้ควบคุมครับ
ไม่ใช่ตามระเบียบครับงั้นก็ยกเลิกระเบียบ
อ่า ครับ แต่ทุกคนเปิดหมดครับ
อ้าวงั้นก็ผบตร
เต็มครับของผมเต็ม
ผบตรก็
ครับ ของผมแบตเต็มครับ
ต้องออกระเบียบใหม่ใช่ไหมผบตรต้องออกระเบียบใหม่นะฮะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ในด่านสิบนายอ่าเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้อย่างนี้นะฮะต้อง ตามระเบียบเขาต้องเปิดทุกทุกนาย
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับคือในนี้ฟรีครับ ในนี้เปิดครับ แต่แต่ผมผมก็จะต้อง standby ของผมไว้นะครับเพื่อถ้าของใครหมดอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
แต่ว่าแกแต่ว่าท่านท่านเข้าทั้งวัน
ครับผมเป็นผู้ควบคุมครับ อืม
ท่านเข้าทั้งวันครับ
ผมผมผมเข้าใจครับเข้าใจในทางหน้าที่การช่วยเหลือเราเข้าใจครับแต่ว่าผมผมคุยไปนี่คือว่า
ครับ
ชอบเรื่องระเบียบ
อย่างนี้ดีกว่าพี่
นะฮะ
อ่าพี่ดู
ชอบเรื่องระเบียบมากกว่านะฮะ
อ่าเอางี้นะครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะพี่
เน้นๆเลยครับ ว่าประชาชน อืม
พี่ถ่ายได้ ผมอนุญาตให้พี่ถ่ายนะครับพี่ดูความ
อืม ครับไม่เป็นไรครับ
อ่า โปร่งใสของผมนะครับ ว่าผมมีการทุจริตอะไรไหมนะครับพี่ดูตรงนั้นดีกว่านะครับ
แต่เมื่อกี้มีการเรียกตรวจฉี่นะพี่พี่จะว่ายังไง
ไม่มีครับ
อ่าแล้วแล้ว
ต่างด้าว
ไม่มีไม่
ต่างด้าวครับ
บัตร
อ่า
โอเคครับ
อย่างนี้ครับพี่อันนี้พี่ดูดูถึงความโปร่งใสของพวกผมนะครับ
ก็
อ่า ผมให้ถ่ายได้ แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานนะครับเพราะว่า
ดีครับเชิญครับ
อ่า ทุกคนก็ต้องต้องต้องมีหน้าที่ที่ต้องทำครับ
เชิญครับ อันไหนถ่ายไม่ได้บอกนะครับอันไหนจะปิดบังก็บอกได้เลยครับ ผมจะออกไปไกล
ของผมไม่ได้ปิดบังครับ ได้เลยพี่ถ่ายได้เลย
<laughs> ผมผม
แต่แต่ผมขออนุญาตอย่าเข้าไปในข้างในนะครับอยากให้เขาให้ความร่วมมือกันผมให้ความร่วมมือพี่ถ่ายรูป
อ่าฮะ ได้ครับ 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 ครับ
อ่า
อ่า
ถ่ายวีดีโอไลฟ์สดได้นะครับแต่
อืมอืม
ในส่วนของในพื้นที่ที่ผมจะต้องทำงานนะครับต้องขออนุญาตจริงๆนะครับ
อืม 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 อืมอืม
เพราะว่ามันมันถึงความปลอดภัยต่างๆ มันเป็นพื้นที่ที่ผมต้องรับผิดชอบนะครับ
ครับ ครับ ครับอันนี้สารวัตรการท่านขัดคนท่านตำรวจตรีโอเคเชิญครับเชิญครับ
โอเคครับขออนุญาตพี่ ครับ ครับครับเชิญได้ตรงนี้เลยพี่ไม่มีปัญหาครับพี่
อันนี้ ขอฝากผู้การนะครับผู้การจังหวัดนครปฐมนะครับ การชมคลิปหรืออยู่ในพื้นที่นะครับท่านผู้การครับมาเชิญครับ
นี่นะครับก็ เป็นคำอธิบายของสารวัตรนะครับผม ก็คือนั่นแหละครับ ตามที่ท่านพูดนะครับ ว่ามันขัดแย้งกับ ที่เราถ่ายทอดให้ประชาชนเห็นหรือไม่นะครับ ว่ามีการตรวจฉี่ไหม แล้วกล้องอ่า ซี ซี ที วี ที่ท่านเอามาตั้งไว้หน้า ข้างหน้าด่านเนี่ย ท่านได้เปิดกล้องไหม ท่านได้เสียบปลั๊กไหม นะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับ ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ อย่าไปว่าตำรวจนะครับ นั่นแหละครับ ตามที่เห็นนะครับ พูดอะไรไปก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านสารวัตรเนี่ย เคยดูลูกน้องอย่างใกล้ชิดไหม เคยมาดูด่านอย่างใกล้ชิดไหม ท่านบอกว่าไม่มีการตรวจเยี่ยวตรวจฉี่นะครับ นะ ไลฟ์แรกที่ผมลงกับไลฟ์นี้มันต่างกันนะครับ ใครที่ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็กลับไปดูไลฟ์แรกนะครับ ว่าเป็นยังไง นะ ไม่มีการตรวจฉี่นะครับ ใช้ใครเชื่อบ้างว่า ไม่มีการตรวจฉี่นะ ถ้าเจอกล้องก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ บอกไว้เลย เนี่ยถ้าตั้งจุดตรวจตรวจค้นเนี่ยแบบเนี้ยตามปกติอะไม่มี ใครสงสัยหรอกครับ แต่นี่เอาคนลงไปตรวจฉี่อย่างเงี้ย มันไม่สมควรนะครับ อันไหนที่มันผิดระเบียบก็อย่าไปหาทำนะครับ ระเบียบเขาไม่ได้ให้ตำรวจ มาตรวจฉี่ชาวบ้านนะครับผม นะ ตรวจแล้วเอาไปไหนต่อ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ตรวจฉี่แล้วไปไหนต่อ หรือว่าทำเอกสารบันทึก ส่งฉี่ไปตรวจหรือยังไง นะ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับ ไลฟ์แรกที่ผมลงก็ นั่นแหละ มีตำรวจที่เดินตามผมนะ ตามตลอดครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ พอเราขี่เข้าด่าน บอกให้เราผ่าน พอเราจะลงมาสอบถาม อ้าว สงสัยเราซะงั้นนะครับ นี่แหละตำรวจ ดูกันไปยาวๆครับ ให้ภาพบรรยายครับผม ให้วิดีโอบรรยายครับ ตรงไหนครับ นครปฐมครับ สะพานหนึ่งครับ ปากทางพระประโทนครับ ครับผม นี่แหละครับที่ ถ้าพอเห็นอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีการตรวจฉี่ครับ แต่ผมยืนยันได้ว่าก่อนหน้าหน้านี้นะครับ มีการตรวจฉี่แน่นอนนะครับผม เนี่ย นี่ครับ ท่านสารวัตรก็อธิบายได้ดีครับผม นี่แหละที่เขาบอกว่า เอ่อ สอบถามได้นะครับ เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ พอเราจะลงมาสอบถามแล้วมีอารมณ์สงสัยนู่นสงสัยนี่เรานะครับ แบบนั้นมันไม่ใช่นะครับ เป็นตำรวจมันต้องโปร่งใสทุกอย่างครับผม ก่อนที่จะมาตรวจประชาชนเนี่ย นี่ดูดูนะ นู้นก็เป็นอะไรกันไม่รู้นะ บอก เอ่อ แต่รถกระบะคันเมื่อกี้ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับ คันสีดำที่จอดอยู่ตรงนี้ แต่มีรถตำรวจนะครับ ขับเข้าออกตลอดนะครับ ตรงนี้ ขับแล้วก็ออกไป ขับแล้วก็วนกลับมาแล้วก็ออกไปอีกนะครับ อยากให้ผู้กองพูดเหมือนตอนที่ไลฟ์แรกนะครับ ที่ผมลงไลฟ์แรกนะครับ ผมอยากให้ผู้กองท่านพูดอย่างนั้นนะครับ ใครเห็นไลฟ์แรกจะจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะ เก็บหลักฐานไปหมดแล้วครับ อืมการเรียน
อ่ารถรถรถนิดนึงครับ อ๋อ
นี่ครับ หลบรถนิดนึงนี่ผมยืนตรงนี้นี่
มามาจากไหนครับเนี่ย
เนี่ย
โยมจะไปไหน
แต่ว่าหลบรถนิดนึงครับ
นะ
ไม่มีอะไรครับ ให้กำลังใจกันไปครับผม นี่ครับตำรวจมาอีกแล้ว เนี่ยแหละครับ รถที่ผมบอกว่าขับเข้ามาด่านแล้วก็ขับออกไป ขับเข้ามาด่านแล้วก็ขับออกไปนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไม นะครับ สงสัยนะครับ ตอนแรกที่ผมลงไลฟ์แรกนะครับ รถคันนี้จะจอดตรงนี้นะครับ จอดถอยตูดเข้าไปนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับผม ไม่อยากจะพูดอะไรให้มันมากนะครับ จอดรถแล้วก็ถอยตูดเข้าไปนะครับ แล้วก็มีคนยืนเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้ครับ หรือ หรือเป็นรถคันนั้นผมก็ไม่แน่ ไม่แน่ใจนะครับ คันนู้นนะ นี่ครับ แล้วนี่พอเราไปสอบถามนี่แหละครับ คนนี้เอาไฟฉายนะครับ ส่องหน้าเลย เขาบอกว่ามาหาหลักฐานเหรอ หาให้เจอนะเขาบอก หาไม่เจอหรอกครับ พวกท่านก็รู้ๆกันอยู่ครับ เห็นกล้องปุ๊บรีบเก็บปั๊บครับ ที่ตรวจฉี่ไม่มีอะไรหรอก ถ้าแน่จริงอ่ะเรียกมาตรวจเลย ตรวจเหมือนตอนแรกอ่ะ เหมือนที่ยังไม่ ไม่มีกล้องอ่ะ นั่นแหละ เรียกมาตรวจเยอะๆเลย เนี่ย นะ ถ้าบอกว่าตำรวจสามารถตั้งด่านตรวจฉี่ได้นะครับ ให้เรียกมาตรวจเยอะๆ ครับผม พี่หนุ่มอยู่ข้างหน้านู่นครับ ก็ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะครับที่มา support กันนะครับผม นี่นะ การตรวจที่จะค้นรถเขาเนี่ยต้องแจ้งเหตุ เอ่อ อันควรสงสัยก่อนนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อยศตำแหน่งนะครับ ให้ประชาชนเนี่ยรู้นะครับ เพราะไม่งั้นก็เหมือนเราจะไปเป็นการละเมิดเขาเกินไปนะครับ แจ้งเหตุอันควรสงสัยก่อนนะครับ ก่อนที่จะเรียกตรวจ แต่ตอนแรกที่ตำรวจเรียกผมแล้วสงสัยจะค้นรถผม ผมถามว่ามีเหตุอันควรสงสัยอะไร เขาก็ไม่ตอบ ผมถามชื่อยศตำแหน่งเขาก็ไม่ตอบนะครับ เออ แบบนี้มันโปร่งใสไหมครับ จะกลัวทำไมล่ะครับ ชื่อท่าน แบบนี้มันโปร่งใสไหมนะครับ ก็ดูกันเอานะครับ ไม่อยากพูดให้มากนะครับ เดี๋ยวหาว่าเราไปด่าตำรวจหรือไปใส่ร้ายตำรวจนะครับ ผมจะดูห่างๆนะครับ มาดูรถคันนี้หน่อย ป้ายภาษีอยู่ครบไหมนะครับ หกหกหกเจ็ด หกเจ็ดหกเจ็ดกันยานะครับภาษียังไม่ขาดครับ หกเจ็ดกันยานะครับ เป็นอะไรกันนะ ไม่ปล่อยเขาไปสักที น่า